มาขึ้นเลยดีกว่าปึ๊บอืมมา <laughs> ว้ารถถังมาแล้วเว้ย อือ reload กระสุน อือ อะไรเหรอหลบได้อยู่ไอ้เพื่อนนี่เนี่ยเรียบร้อยปืนปืนเราก็นั่นไม่ค่อยดีนะคุณดูนะ นี่แน่ อือ ไหวครับ อือ ว้า ไปไหน <laughs> ยิงมดกระสุนยิงมด เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาไหนหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop Yo what's up ดีไปรุ่นเมกาดีไปรุ่นดูไบดีไปรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาเล่นตัวเกมนี้กันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอารถถังมาลงโนตึงซะหน่อยฮะ <laughs> รถถังมาแล้ววู้ฮู้รถถังฟงฝั่งตนไอ้รถถังฝั่งตนบ้าอะไรรถถังฝั่งทน เย้เฮ้ ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขามีภาษาไทยแล้วด้วยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างของยาตะคลิปนะมารถถังพี่มาแล้วมา เย้โคตรหล่อโคตรเท่เลยครับพี่ เอาจัดคนดูโอ้โหไม่อยากจะมูอะไรหรอกมาขึ้นเลยดีกว่าปึ๊บอืมมา <laughs> ว้ารถถังมาแล้วเว้ย อือ reload กระสุน อือไหว อือ ไหว อะไรเหรอหลบได้อยู่ มุมนี้เนี่ยอัดเลย มา เคลียร์ทางให้เพื่อนนี่เนี่ยเรียบร้อย นี่เนี่ย สวยสวย ที่ขวาเป็นแบบลิง โอ้ปืนปืนเราก็นั่นไม่ค่อยดีนะคุณดูนะ อือ เหยียบมันได้ไหมวะคนดูเหยียบมันได้อยู่นี่เหยียบแม่งเลย เออ ถอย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  โอ้ยติดอะไรวะติดหมอกไอ้นี่ก็ขับแม่งวนไปวนมา นี่แน่ โว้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  อือ สวยครับ อือ ว้า รถถังคู่เว้ย เอาหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย ดูผมลิงยากว่ะ นี่เนี่ย ไปไหน ไปไหน <laughs> ยิงมดกระสุนยิงมด เออ โว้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 มันมีมันมีตัวยิงบอม นี่อุ้ย นี่เนี่ยครับสวย เหยียบเลยโอ้เลือดเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง ซ่อมก่อนซ่อมก่อนสวย เอื้อ ตีตะขาบแตกตีตะขาบแตกโอ้ ตีตะขาบแตกรถถังเราแม่งเอาจัดคนดู แต่มันก็มีพวกตัวลอยได้นะเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาอันนี้ลงมาดีกว่า มาซ่อมมาซ่อมยานให้ คิวกำลังคูลดาว สวย มาซ่อมรถถังให้มันก่อน ไล่ซ่อมรถถังให้มันนะครับคนดูนะ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ จะซ่อมรถถังให้ไปไหนเนาะ สวยสวย สวย มันเข้าไม่ได้นะครับมุมนี้ สวย เออสวยนี่แหละนี่แหละ หกหกหก ซ่อมเลยซ่อมเลยรถถัง สวย ซ่อมรถถังให้มันซ่อมรถถังให้มัน ได้อยู่ได้อยู่ยิงไปยิงไปลูกหัวหน้า ผมซ่อมให้อยู่ ผมซ่อมให้อยู่ เฮ้ย โอ้ยมัวแต่ขึ้นลำกระสุนยิงไม่ได้ โอ้ยรถถังมันอยู่ข้างใน เออรถถังแตก ให้มันลอยรถถังเราจนแตกวะเฮ้ย ไปไปไป sector เปลี่ยนแล้ว อุ้ย สวย เอาดิเอาดิ ว้าหัวแตกเลยกู โดนหลอยหัวสวยเพื่อน นี่ผมต้องเข้าดันไว้นะท่านผู้ชมนะ ปล่อยโดนปล่อยโดน สวย สวยนี่ปืนนี่โอ้โหโคตรอิ่มมาบอกเลย machine gun นั่งเลย
Victory in sight. They can't hold much longer.
ไปไปไป เดี๋ยวระเบิดก่อนครับภูมินี้ ไปบอเดโฮไฟบอเดโฮ วิโจรคลื่นเอื้อ Object เอื้อ โหอย่างเยอะมุมนี้ อิ่มแล้วกู อิ่มเลยสี่ สวย โอ้โหโคตรอิ่มคนดูผมบอกเลย
fifteen percent troop force. Time to make our final stand.
จะวางขาตั้งได้ด้วยเหรอวะ
We have taken objective Charlie two.
เอาดิ สวยมันมีมันมีเครื่องวางเกิดคนดูนะ ผมต้องบอมเครื่องวางเกิดมันให้หมด จิ้ว สวย โอ้โหลดกระสุนนานชิบหายเลย มา มาเก็บหมดคนดู นี่ดิเก็บหมดเลยดิ
Roger that. Artillery barrage incoming.
เฮ้ย สวยเอาดิ สวย สวย เออ มันไม่มันมายึดจุดนี้วะมันจะแพ้แล้ว ยึดจุดนี้หน่อย นี่มัน ผมอุตส่าห์เอาตัวที่แบบยิงแบบคนโหดมานะนี่ Rogenex
This is their last stand. Take the sector.
สวย
Secured objective Charlie two. Allocate troops accordingly. The enemy is
ยิงบุกจะไม่รู้จะยิงบุกยังไงนะนี่ ถ้าเพื่อนเรามันไม่เข้ายึดเราก็เข้ายึดไม่ได้นะครับ สวย สวย
Victory in sight. They can't
บุกมาแล้วกูบุกมาแล้ว
This objective can make or break the battle.
ยึดหน่อยเว้ยยึดหน่อยเว้ย อีกสองแอเรีย ไหว
Objective Charlie two clear. Press on.
เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย จะแพ้แล้วโอ้โห ดันมันก็ยากนะคนดูถ้าไปอยู่ฝั่งดันนะ มันลงกันเร็วอ่ะโอ้โหยึดแล้วสองทับสามนี่ถ้าเราอีกเหลืออีกครึ่งนี่จบแล้วนะแต่พี่ก็อยู่ที่หนึ่งนะครับคนดูนี่ ทีมที่ดีที่สุดนี่อ้าวไม่ใช่ทีมพี่เหรอวะอะไรวะ อ๋อแต่พี่อยู่อันดับหนึ่งนะครับสามหมื่นกว่าคะแนนโอ้โหกูจะรู้อะไร คะแนนโคตรเยอะเลย อ้าว ออกมา ไป เฮ้ย อาวุธปลดเท่าไหร่วะโอ้เวลห้าเลยคนดูแป๊บเดียวโหของอันเนี้ยจากเวลเวลสามไปยี่สิบหกอะ ดูโอเปอเรเตอร์ก่อนนะครับ คนดูนะ
Your back. No one's afraid of
หมออันนี้มันมีหมอตัวอื่นเลยนะอันนี้มีมีเอ่อโจมตีตัวอื่นได้ด้วยนะครับ
needles, right?
โอเปอเรเตอร์ปุ๊บเราดูปืนก่อน loadout ก่อนนี่โหย ยอด level up รัวๆ สามสิบแปดผมควรเล่นปืนนี้ไปเรื่อยๆนะจริงๆ เราปรับปรับแต่งปืนสักหน่อย แม็กมันน้อยไปอ่ะผมอยากได้แม็กที่มันเยอะๆการบังคับหกสิบเจ็ดไหนแม็กกระสุนความแม่นยำความเสียหายยี่สิบเจ็ดความจุแมกกาซีนสามสิบเท่ากันอันนี้สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าโอ้โห อันนี้ดีอันนี้ดีกว่าว่ะติดตั้งเลย แล้วก็อันนี้ scope ติดปืน อันนี้ grip หลังเหรอ ควบคุม ความนิ่งในการยิง ไม่บวก damage อะไม่บวก damage ผมไม่ค่อยอยากปรับนะคุณผู้ชมนะ อ่าอันนี้ grip จับมือ grip หน้าโอเค ดูดิ ความนิ่งความแม่นยำความควบคุมลบสี่สิบเจ็ด โอ้อันนี้ใช้ได้อยู่นะ นี่ควบคุมบวกสองว่ะ แต่อันนี้ดีกว่าความแม่นเนี่ย แต่อันนี้เลย scope คนดู scope red dot ธรรมดานะ สามสิบห้า อันไหนเข้ามือสุด เอฟ โอ วี จุดแดง โหนี่ scope เลย อันไหนบวกวะคนดูเมื่อกี้นี่ อันนี้ สองจุดห้า อืม scope สาม scope สองผมว่าไอเนี้ย work ไอเนี้ยไอเนี้ยใช้ได้อยู่ เนี่ย ร้อย อาร์ พี เอ็ม นี่อันนี้แล้วกันติดอันนี้ ไป ยี่สิบหกพกเราเนี่ยพกนี่ได้ Desert Eagle มาแล้วคนดูผมติดตั้งเลย ปรับก่อนปรับเอา Desert ปรับดูก่อนนะใส่อะไรไหมตอนนี้ของยังไม่นานเออต้องรอปลดปลดเลเวลก่อนนะ Desert อาวุธประชิดอันนี้ได้แค่นี้ <laughs> อาวุธประชิดแม่งไม่มีว่ะเฮ้ย มี Medicare นี่ medikit เหรออ๋อโยนโยนกล่องปฐมพยาบาลนะแต่อันนี้ผมว่า work กว่านะครับเดี๋ยวเอา engineering ตรงนี้ผมก่อนเออเพราะว่าตัวนี้มันไว้แบบดันนะท่านผู้ชมนะปืนเนี่ยนี่ scope ผมต้องเปลี่ยนอะ scope มัน scope มันต้องเอาคูณขึ้นมาหน่อยนะ ความคล่องตัวเนี่ยไว้ทีหลังเนี่ยนี่นี่ optical zoom ปานกลางการบังคับลบ แอสไซนี่สองอันนี้ซูมเท่าไหร่วะเนี่ยซูม สามจุดห้า ผมเอานี้แล้วกันเนี่ย อันนี้ติดตั้งนะต่อไปก็ magazine เนี่ย magazine ต้องปลดเวลสามสองนี่หว่า จุขึ้นเยอะไหมจุสี่สิบห้าแล้วโอเค เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะคนดูผมบอกเลย เอาขาตั้งเอาเปลี่ยนพานขาตั้งก่อนนะควบคุม การบังคับความแม่นยำเอ้ยเอาว่ะ ไหนถ้าเปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้ละกันนี่ โอ้ควบคุมลบสี่อันนี้ใช้นี่ดีแล้วคนดูนะรางรางตรงนี้ผมควรถอดออกเปล่าวะ เพิ่มความควบคุมความเสถียรเนี่ยรางตรงนี้ผมไม่ได้ตั้งอยู่แล้วถอดออกดีกว่านี่นะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่แนะนำนะผู้ชมนะอืม เอ่ออันไหนต่อ ปากปลายกระบอกปืนบวกหนึ่งโอเคบวกสี่ ความนิ่งนะ เอานี่ดีกว่าคนดูนะควบคุมเน้นควบคุมนะครับ ลำกล้องลำกล้องยังไม่ปลด จับกิฟจับมือเฮ้ยอันนี้แหละ กูบอกเลย ควบคุมการบังคับนี่แหละมา สวยครับเปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่ง Desert เลยดิ ต้องคิดมากครับคนดูปรับแต่งปืน String Launcher เอ ที ซี อ่า Javelin อันนี้ Stinger น่าจะเป็นนะอ่ายิงต่อสู้การสยานแบบสามารถใช้ได้เพียงคนเดียวล็อกเป้าเครื่องบินศัตรูเนี่ยผมควรเอาอันนี้เอาเข้านะ เอ ที โฟร์ ไหม เอ ที โฟร์ ดีกว่านะ เนี่ย เอ ที โฟร์ นี่น่าจะยิงได้เลยนะ เหมาะสำหรับการต่อการการงานยังก็โอเคอันนี้แหละ work สุดแล้ว มา ลงเนี่ยครับ ลุยตรอไม่รอแล้วนะ เฮ้ย มาเว้ยมาเว้ยโอ้โหด่านนี้ด่านตรึงอีกแล้วรอปล่อยตัว let's go รอโหลด map ครับรอปล่อยตัวสี่สิบกว่าวิแต่ผมลงอันนี้เราต้องเล่นดันใช่ไหมเนี่ยอ๋อเราเล่นป้องกันนี่มาโอ้ยแต่ป้องกันนะได้อยู่ <laughs> มาเลยพี่ เอาละเลือกจุดลงก่อนนะครับลง เอ ดิ มาต้องไปกันมันนะครับจากฝั่งนี้นะครับ ดักตรงไหนได้บ้างวะตรงนี้ดักได้อยู่มั้ง ไป go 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 let's move out ลุย ยาฮู นี่มุมนี้นะคนดูดักได้ โอ้โหโคตรลั่นอะ โอ้โหโคตรลั่นอะ ตัวหนึ่งแม็กหนึ่งอะโอ้ย มีตัวมามีตัวมาหลัง เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ scope นี้ไม่ work เลยคนดูโอ้โหโคตรใส่โคตรสั่น โคตรใส่โคตรสั่นนะคนดู ชิบหายแล้วเอา scope <laughs> เอา scope นี้มา เอาเว้ยเว้ยแต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่ ไปไป เอ สองเราจะโดนยึดนะนี่เราต้องคุม เอ หนึ่ง ไว้นะครับป้องกันเป้าหมายจากเขตแดนนี้โอเค โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Delta Force Hawk Ops เซิร์ฟไทยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูวู้ฮู้โคตรตึงซุ่มยิงระยะไกลเอาดิเอาดิ <laughs>